ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ธรรมนูญนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระ บารมีของพี่ธรรมนูญนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้มานำเสนออะไรคะ มีของดีๆเยอะเขาบอก
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมครับ วันนี้ ผมจะมานำเสนอ พระหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน นะ ประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ ชัดเจนและแม่นยำมากนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ท่านมีความเชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนาญาณ ท่านมีความ สามารถในการเทศมหาชาติ และสอนอุบาสกอุบาสิกาในการ นั่งกรรมฐาน แก่บรรพชิต และฆราวาส ท่านเป็น พระสาย กรรมฐานวิปัสสนานะครับ วันที่เผาท่านนะ คนก็ได้เห็นประจักษ์นะว่า ในบริเวณนั้นนะฮะ กุฏิวัดนะฮะเกิดการสั่นสะเทือน ระบือรือลั่นไปหมดคนตกใจไปหมดครับ นะฮะ
อืม
เป็นที่น่าเกรงขามนะฮะ
เป็นเรื่องมหัศจรรย์ใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนะครับโดดเด่นในด้านเมตตาคงกระพันมหาอุดนะครับ
ค่ะ
พระ
อืม
หลวงปู่ไข่นะครับ
ใส่เหนียวด้วยเปล่าคะเนี่ย
วัดเชิงเลน ก็มหาอุดก็เหนียวอยู่แล้วนะ
อ่า ค่ะ
เหนียว นะจึงเปิดโอกาสให้ท่านมาครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆอย่างเนี้ยนะหายากนะครับ
อืม
เรามาดูองค์ที่หนึ่งกันดิ
นี่แหละค่ะองค์ที่หนึ่งนี่ค่ะ
นะเหรียญหล่อนะฮะ
ค่ะ นี่ละเรียงไว้เลยไม่เป็นไรเพราะว่า
โอ้
เอาไล่มาเลยค่ะให้ตากล้องไล่มาเลยค่ะองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามก็ มีอยู่สี่เหรียญ
มีอยู่4เหรียญนะครับ
ใช่ใครอยากได้ทักมานะคะ
ครับจึง
มีจำนวนจำกัดค่ะ
มีจำนวนจำกัดนะฮะเปิดโอกาสให้ท่านครอบครองพระแท้ๆหายากนะ
ของดีมีน้อย ในราคาที่จับต้องได้
และ ในราคาที่จับต้องได้นะครับพระผมนี่ต้องผ่านเครื่องเซ็นอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าผ่านอย่างอื่นนี่ผมไม่ชอบครับผมชอบผ่านเครื่องเซ็นมันแน่นอนดีนะฮะ
อืม ไม่มีใครว่าได้ใช่ไหม
หนึ่งไม่มีใครว่าได้ สอง
ไม่มีใครกล้าค่อยเอาไปตรวจ
มีที่
เนอะ
คนอยากได้ของพระราคาหลักแสนหลักล้านเนี่ยต้องกล้าตรวจ
ใช่ไหมคะ
ด้านหลังมีจานทุกองค์นะฮะ
ค่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ท่านเนี่ยมาดูกายภาพของเนื้อพระกันนะฮะ
ค่ะ
ว่าเป็นอย่างไรพระองค์นี้ สวยขนาดไหน นะครับ
อืม อันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขึ้นกล้องให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
ขึ้นกล้องให้ทุกท่านดูฮะ
เดี๋ยวจะขึ้นกล้องให้ดูนะคะอีกสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่กล้องกันค่ะ
อ่ะเชิญครับ เรามาดูกายภาพเนื้อพระกันดูฮะดูฮะ ออกไซด์นะฮะดูที่ออกไซด์สนิมเขาเรียกว่า ออกไซด์นี่จะเกิดอย่างเงี้ย เป็นสนิม
อืม
เต็มตรงไปหมดเลยฮะเนี่ยออกไซด์ดูฮะ
โอ้โห นี่ถ้าไม่ขึ้นกล้องไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย
เนี่ย ผิวก็ขรุขระนะสนิมก็ขึ้น
ความเก่า
นะดู
อันนี้ตรงที่จานเปล่าอ๋ออันนี้ข้างหน้าใช่ไหม
นะ ด้านหน้าครับเนี่ยนะ
อ๋อนี่ด้านหน้า
ดูผิวนะครับดูผิวนะฮะดูผิวพระจึงบอกว่าถ้าไปตรวจเครื่องเซ็นได้ผมยิ่งชอบใหญ่นะครับ
โอ้โห
เป็นพระหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับของหลวงพ่อกัน
สวยมากเลย
นะฮะวัดพญานะครับเนี่ยฮะ
อืมวัดเชิงเลนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมขอโทษหน่อยครับ
อ่า
วัดเชิงเลนนะครับ
จ้าหลวงปู่ไข่นะคะ
หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ
จ้า
ขอโทษหน่อยครับที่พูด
จ้า
พลาดไปหน่อยนึงนะฮะดูนะครับเนี่ย ดู นะฮะกายภาพของพระเป็นอย่างนี้ครับ สวยงดงามมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนี่นะครับ พระนี่ไม่ธรรมดาครับจึงได้ให้ไปตรวจที่เครื่องเซ็น ได้เลยนะครับดูนะครับเนี่ยดูนะนี่อันนี้เป็นยันของท่านนะครับยันเนี้ยยัน รอยจานนะครับเนี่ยรอยจานนะ เนี่ยจานในเนื้อพระเลยนะครับ จานนี้เป็นจานเก่านะฮะในเนื้อพระเลยนะฮะ ดูนะครับ สนิมออกไซด์เนี่ย ขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ยจึงบ่งบอกถึงพระที่แท้ทันยุค หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน จึง อยากแบ่งปันให้ท่านที่ ยังไม่มีหลวงปู่ไข่ไว้ ในครอบครองนะฮะให้มาครอบครองไปนะครับเป็นพระที่สวยงดงามอันนี้ยันนี่นะยันในตัวนะ เป็นพระ ผมมีไม่มากนะครับผมมีแค่3-4 องค์เองนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มี ถ้า FC ท่านใดสนใจก็มาแบ่งปันได้นะครับในราคาที่ จับต้องได้นะครับ พระนี้จะต้องผ่านเครื่องเซ็นเท่านั้นนะครับ นะเหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นะฮะ สุดท้ายนี้ ผมก็ ไม่มีอะไรจะ นั่นนี่แล้วนะครับ
ก็ทักได้เลยนะคะท่านผู้ชม
ก็ ทักมาได้เลยครับถ้าใครต้องการนะฮะเหรียญหล่อ
ก็ เบอร์สายตรงจะใส่ไว้ใต้ลิงก์ทุกคลิปนะคะที่เป็นของอาจารย์ธรรมนูญนะคะหรือทักมาที่หมวยเลยก็ได้นะคะ
ครับ ครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะฮะหาไม่เจออีกแล้วนะครับ
ค่ะ ใครอยาก ได้พระเหรียญดีๆขึ้นคอก็ ทักมาเลยนะคะ
ครับ
ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ